สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็โยงไปที่นักเตะของวูฟแฮมตันอย่างเปโดรเนโต้นะครับที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับช่วงนี้ก็หนักๆหน่อยเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลนะครับโดยที่โรมาโน่ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าเปโดรเนโตอาจจะมีการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนั่นเองนะครับโดยที่โรมาโน่มีการเปิดเผยว่าหนึ่งทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงหนักที่สุดเนี่ยก็คืออาร์เซนอลนั่นเองครับอาจจะมีการชื่นชอบแล้วก็ให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้แต่ในลำดับเดียวกันยังมีอีกหลายๆสโมสรที่มีการจับตามองสถานการณ์ของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันด้วยนะครับแต่โอเคเต็งหนึ่งเนี่ยยกให้เป็นอาร์เซนอลแต่ว่าเต็งสองเต็งสามเนี่ยอาจจะเป็นลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะที่ให้ความสนใจแต่ว่าตามรายงานต่อเนื่องจากโรมาโน่เนี่ยมันก็มีข้อมูลจากฟุตบอลทรานสเฟอร์นะครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการใส่ list รายชื่อเปโดรเนโตปีกตัวเก่งของวูฟแฮมตันอยู่ใน list ตัวแทนของโมฮาเหม็ดซาลาห์หากว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยเลือกย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนโต้ผลงานดีด้วยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะมีความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในตอนนี้ครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวถ้าเกิดทีมระดับท็อปสนใจแบบนี้ก็น่าจะประมาณหกสิบล้านปอนด์ up ขึ้นไปนะครับแล้วก็ทางสโมสรลิเวอร์พูลยังมีข่าวออกมาอีกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังติดตามดูฟอร์มลูคัส บราโดแนวรับชาวบราซิลของซาเปาโลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็กำลังมองหาโอกาสในเรื่องของการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมไม่ได้เป็นแนวรับวัยสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับแล้วก็นักเตะแนวรับรายนี้ก็กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับวูฟแฮมตันนะครับบาเยิร์นโมนาโกแล้วก็ลียงอีกด้วยนะครับแต่ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยยกให้เป็นตัวเต็งในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็มีข่าวเช่นเดียวกันตามรายงานล่าสุดแมนยูมีการส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของกอนซาโร อินาซิโอแนวรับชาวโปรตุเกสของลิสบอนที่กำลังเป็นที่สนใจของทีมชั้นนำในยุโรปในตอนนี้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยให้ความสนใจอินาซิโอมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็วางแผนว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนถ่ายกองหลังตัวกลางรายใหม่นะครับและเรื่องของอินาซิโอเนี่ยอายุยังน้อยนะครับตอบโจทย์แน่นอนเรื่องของค่าฉีกสัญญาเนี่ยก็น่าจะประมาณหกสิบล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะครับก็รอติดตามกันส่วน ประเด็นของอัสซูฟาตินะฮะแนวรุกดาวรุ่งของบาร์เซโลนาที่ไบรตันเนี่ยยืมตัวมาใช้งานตามรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุว่าบาร์ซ่าพร้อมขายอัสซูฟาติออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแบบถาวรนะครับซึ่งทีมไหนสนใจก็สามารถยื่นข้อเสนอเข้ามาได้เลยนะครับในเรื่องของเม็ดเงินนะบาร์ซ่าก็พร้อมปล่อยอยู่แล้วจะเป็นทางไบรตันก็ได้ถ้าเกิดไบรตันสนใจเซ็นแบบถาวรก็พร้อมที่จะปล่อยให้นะครับนะบาร์ซ่าเองก็ต้องการเรื่องของเม็ดเงินอยู่ด้วยนะฮะก็น่าจะ win-win กับหลายๆฝ่ายนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลมีรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุออกมาครับว่านิวคาสเซิลยังคงจับตามองโยอาคิมแอนเดอร์เซนเซนเตอร์แบ็กชาวเดนมาร์กของคริสตัลพาเลซอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องนะครับจริงๆในรายของเอนเดอร์เซนเนี่ยก็เป็นที่สนใจของนิวคาสเซิลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการยกระดับความสนใจหรือว่าเอาจริงเอาจังนะครับแต่ในช่วงซีซั่นนี้เอนเดอร์เซนเนี่ยถือว่าผลงานส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็เลยทำให้ทางนิวคาสเซิลก็เตรียมที่จะเอาจริงเอาจังแล้วนะครับในช่วงตลาดรอบหน้าอาจจะเป็นในช่วงมกราคมเลยนะครับราคาค่าตัวก็น่าจะสูงในระดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแนวรับคนสำคัญของคริสตัลพาเลซนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับมีรายงานระบุออกมาครับว่าเชลซีแสดงความสนใจในตัวของซิมงอาดริงกานะครับแนวรุกของทางไบรตันที่มีการซุ่มดูฟอร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผลงานของเด็กคนนี้นะครับก็ถือว่าน่าติดตามนะฮะในช่วงซีซั่นใหม่นี้ของทางไบรตันนั่นเองนะครับมันก็เลยไปเข้าตาเชลซีนี่แหละที่มักจะทำการค้ากับไบรตันอยู่เป็นประจำก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คาดกันว่าน่าจะมีการทำดีลกันอีกรอบหนึ่งในช่วงตลาดรอบหน้านะครับอ่ะก็รอติดตามกันอีกหนึ่งดีลนะฮะเชลซีกับไบรตันจะทำดีลกันอีกแล้วนะครับส่วนประเด็นปิดท้ายครับอินเตอร์มิลานกำลังจับตามองกีราซี่นะครับศูนย์หน้าชาวกีนีฟอร์มแรงของสตุตการ์ดอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ยังมีฟิออด้วยนะที่ให้ความสนใจนะครับซึ่งกิราซี่เนี่ยเป็นดาวซัลโวไปแล้วนะครับกดไปสิบประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นหกเกมแรกนะฮะถือว่าผลงานเริ่มต้นร้อนแรงนะครับก็เลยไปเข้าตาอินเตอร์มิลานครับที่กำลังมองหาศูนย์หน้ารายใหม่นะครับแล้วก็ฟิออเช่นเดียวกันด้วยนะฮะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์หน้านะถ้าเกิดผลงานดีแบบนี้ในช่วงซัมเมอร์หรือว่าในช่วงมกราคมเนี่ยน่าจะมีโอกาสย้ายไปอยู่ big big team ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ